สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว AutovisionMag ค่ะ วันนี้อยู่กับตังโมนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เราอยู่กันที่งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 44 นั่นเองค่ะ ซึ่งงานครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Colorful Experience ค่ะ ประสบการณ์ครบทุกสีสันทุกท่านนะคะ จะได้เข้าไปชมไม่ว่าจะเป็นยนตกรรม รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆนะคะ และนวัตกรรมใหม่ๆ จากแบรนด์รถยนต์ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโลกของยานยนต์ที่แท้จริง และที่สำคัญค่ะ รถไฟฟ้าที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันอยู่ในตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวแตงโมจะพาทุกคนเข้าไปชมกันว่าค่ายรถยนต์นะคะเขาจะมีรถไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และโปรโมชั่นพิเศษอะไรที่จะพลาดไม่ได้ค่ะ ตามแตงโมเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราพาทุกคนมาอยู่ที่บูธของ Mitsubishi Motor ประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ รวบรวมรถหลากหลาย segment หลากหลายรูปแบบมาไว้ที่บูธของทาง Mitsubishi โดยเฉพาะสายที่ชอบในเรื่องของการแต่งซิ่งออฟโรดต่างๆนะคะ บอกเลยว่าพลาดบูธนี้ไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงค่ะยังคงมี concept car คันทางด้านหลังของแตงโมตรงนี้ค่ะ ซึ่งหลายคนน่าจะอยากจะเห็นกันแล้วว่ามีส่วนไหนอะไรยังไงที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวตามแตงโมไปดูกันเลยค่ะ
ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญมิสเตอร์ทาคาโอะ คาโตะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Mitsubishi Motors Corporation ขึ้นกล่าวเปิดงานค่ะ
At Mitsubishi Motors, we produce cars that are eco-friendly and that provide safe, secure, and comfortable ride in any weather or road condition.
และนี่คือรถไฮไลท์ภายในบูธ Mitsubishi ค่ะ XRT Concept นะคะ หรือว่า All New Mitsu Triton Concept Car นั่นเองค่ะ โอ้โห เป็นยังไงคะ สวยดุแกร่งตามสไตล์ของออฟโรดมาก ๆ มีการออกแบบมาให้ดูสวยงามดุดันอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันตอนนี้ ซึ่งแน่นอนว่ากว่า 45 ปีแล้วค่ะที่ทาง Mitsubishi นะคะ มีการพัฒนารถกระบะของเขาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานแบรนด์ Mitsubishi ก้าวเข้าสู่เจเนอเรชันที่ 6 ของรถกระบะของ Mitsubishi นั่นเองค่ะ ออกแบบลวดลายด้านข้างนะคะ ให้เป็นเส้นสายนี่ค่ะ เป็นเส้นขนานกันถึง 10 เส้นแบบนี้สวยงามมากๆ และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันในเรื่องของความสะดวกสบายค่ะ สมรรถนะการขับขี่ที่สูงทั้งในถนน on-road รวมไปถึงออฟโรดกันด้วย และผ่านการทดสอบค่ะจากสนามการแข่งขันต่างๆ รูปแบบแรลลี่ หรือจะเป็นสนามในประเทศไทยรวมไปถึงระดับโลกเรียกได้ว่าหลากหลายสนามได้รับเสียงการันตีกันว่า เรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ คันนี้พาคุณผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนคันด้านหลังของแตงโมตรงนี้ค่ะ Mitsubishi Triton Rally Car ค่ะ ซึ่งเป็นรถแรลลี่ที่เพิ่งผ่านการแข่งขันในสนามแรลลี่ที่โหดที่สุดในเอเชีย นั่นก็คือ Asia Cross Country Rally 2022 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ต้องบอกว่าระยะทางโหดมากๆค่ะ ยาวนานกว่า 1,400 กิโลเมตรในการแข่งที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆตรงนี้และรับแชมป์มานั่นเองค่ะ โอ้โห น่าสนใจมากๆ ท่านไหนไม่อยากพลาดต้องรีบตามมาชมที่บูธ Mitsubishi กันเลยค่ะ และนี่คือ Mitsubishi Outlander PHEV นั่นเองค่ะ รถ Plug-in Hybrid สมรรถนะสูงของทาง Mitsubishi ที่ให้ความเหนือขั้นมากยิ่งกว่าด้วยโลกของอนาคตปัจจุบันนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับการ Plug-in Hybrid และทำงานร่วมกับมอเตอร์คู่แบบ Twin Motor นั่นเองค่ะ และที่สำคัญค่ะ ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อนะคะ รูปแบบของ Super All Wheel Control นั่นเองค่ะ มาดูกันว่าภายในของเขามีความสวยงามอย่างไรกันบ้างนะคะ นี่แตงโมจะพาทุกคนมาชมภายในกันก่อนเลยค่ะ โอ้โห แผงประตูหรูหราดูดีดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ มีการบุ soft touch นิ่มๆ เป็นลายสวยงามมาให้ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับวัสดุ piano black ลาย Kevlar สวยๆนะคะ เข้ามานั่งแล้วนี่ค่ะ เบาะของเขารองรับสรีระของการขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับรูปแบบไฟฟ้าได้นี่ ใช้งานได้สะดวกแบบนี้เลย นี่เลย รวมไปถึงนะคะ พวงมาลัย multifunction ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ต่างๆ ได้ด้วยนี่ค่ะ ใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และมาพร้อมกับหน้าจอกลางระบบ Infotainment ต่างๆ เป็นรูปแบบการสัมผัสทัชสกรีนได้ และแผงคอนโซลของเขาก็เป็นลาย piano black รูปแบบ Kevlar เช่นเดียวกันสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โหมดการขับขี่ต่างๆ มีให้เลือกมากมายหลากหลายโหมดเลยทีเดียวค่ะ ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีโหมดสปอร์ตให้คุณสามารถใช้พละกำลังของรถ Mitsubishi Outlander PHEV คันนี้ได้เต็มประสิทธิภาพกันด้วยค่ะ และนี่คือ Mitsubishi Pajero Sport อีกหนึ่งคันที่ยอดนิยมมากๆนะคะ รถ PPV ที่มียอดขายดีมากๆของทาง Mitsubishi นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีเยี่ยม รวมไปถึงระบบช่วงล่างที่สามารถยึดเกาะถนนได้ดีนะคะ เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับฟังก์ชันความปลอดภัยเทคโนโลยีต่างๆ รอบคันรถเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญค่ะ เรื่องของความสะดวกสบายภายในจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามแตงโมเข้าไปนั่งด้านในกันเลยค่ะ และนี่คือภายในของ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นั่นเองค่ะ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือนี่เลยค่ะ เบาะของเขาค่ะ เป็นรูปแบบของเบาะที่สามารถใช้วัสดุหนังสังเคราะห์ที่ดีและพรีเมียมมากๆ เลือกมาเป็นวัสดุที่สามารถสะท้อนความร้อนได้ เหมาะสำหรับอากาศของประเทศไทยที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่เราไปจอดรถตากแดดเอาไว้นะคะ ขึ้นมานั่งที่เบาะของคันนี้ก็ต้องรู้สึกว่านั่งสบาย สะท้อนความร้อนได้เป็นอย่างดี ขับทางไกลนานๆ ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของเหงื่อที่หลังของคุณด้วยค่ะ รวมไปถึงค่ะ ระบบปรับอากาศของเขาเป็นรูปแบบของระบบปรับอากาศที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ แถมยังยับยั้งในเรื่องของแบคทีเรีย เชื้อไวรัสต่างๆ แล้วก็คงความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังของผู้ที่ขับขี่ รวมไปถึงผู้ที่ร่วมเดินทางไปตลอดทุกเส้นทางกันด้วยค่ะ และนี่ค่ะ ฟังก์ชันความสะดวกสบายต่างๆนะคะ การชาร์จโทรศัพท์มือถือ โอ้โห มีช่องเสียบ USB หลากหลายช่องด้วยกัน และยังคงมาพร้อมกับ Wireless Charger กันด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ ใช้งานได้สะดวกอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้ค่ะ Mitsubishi Pajero Sport และที่สำคัญค่ะ เรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยแบบรอบคันรถเขาบอกว่านี่ค่ะ มี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วย ปลอดภัยและสะดวกสบายในการขับรถทางไกลลดการเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงเรื่องของระบบการตัดกำลังเครื่องยนต์นะคะ เมื่อเหยียบคันเร่งรุนแรงเกินไปค่ะ หรือว่าจะเป็นระบบการเตือนด้านหลังก็มีมาให้ ระบบการเตือนแรงดันลมยางก็มีมาให้ เตือนจุดอับสายตาค่ะ เตือนก่อนการชนด้านหน้า และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา พร้อมการกะระยะที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ มั่นใจได้ว่าอยู่ภายใน Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งรุ่นภายในบูธ Mitsubishi กับ Mitsubishi Xpander นั่นเองค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะได้รถยนต์ในรูปแบบของ 7 ที่นั่งแบบนี้บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานของทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่สวยงามนะคะ ดูบึกบึนแล้วก็ดูทันสมัยมากๆกระจังหน้าของเขานี่เลยค่ะ สวยหรูนะคะ เป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้และมาพร้อมกับไฟตามสไตล์ของ Mitsubishi คือรูปตัวทีและที่สำคัญฟังก์ชันการใช้งานภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ถึง 9 นิ้วนะคะ ส่วนด้านนอกล้ออัลลอยของเขาก็เป็นไซส์ 17 นิ้วนั่นเองค่ะ แต่ว่านอกจากคันนี้ Mitsubishi Xpander แล้วค่ะ เรายังคงมีพี่ใหญ่ของรุ่น Xpander อีกหนึ่งรุ่นเดี๋ยวตามแตงโมไปดูกันเลยค่ะ
ผู้บุกเบิกพลังงานไฟฟ้ามานานกว่า
และนี่คือ Mitsubishi Xpander Cross นั่นเองนะคะ
10 ปี
ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับท่านไหนที่สนใจในรุ่นที่ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นบึกบึนมากยิ่งขึ้น
เรามั่นใจ เทคโนโลยี e-power ที่เปลี่ยนน้ำมันเป็นไฟฟ้า
ให้ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นและได้ห้องโดยสารที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
และขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% ทั้งแรง ทั้งประหยัดน้ำมันสะดวกสบาย
คันนี้เรียกได้ว่าเป็นทางเลือกที่ดีของทุกท่านค่ะนี่เลยค่ะกระจังด้านหน้าของเขาแตกต่างจาก Xpander ปกตินะคะออกแบบมาคนละรูปแบบกัน
วันนี้ ลูกค้านิสสันคิก e-power เติบโตอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นถึง 270% หรือเกือบ 3 เท่า
ส่วนไฟด้านหน้าที่เป็นตัว T ตรงนี้ก็เป็นรูปแบบของ
นับตั้งแต่เปิดตัวในปี 2563 ประเทศไทยของเรา
LED Projector กันด้วย ส่องสว่างได้กว้างไกลกว่าแล้วก็ Full Option มากยิ่งกว่าค่ะ
เป็นฐานการส่งออกเทคโนโลยี e-power แห่งที่ 2 ต่อจากประเทศญี่ปุ่น
ล้ออัลลอยไซส์ 17นิ้วเหมือนกันแต่ว่าคนละลายคนละแบบคนละสีกันเลยทีเดียวนะคะ
และเป็นหนึ่งใน
รวมไปถึงภายในห้องโดยสารของเขาซึ่ง
ฐานการส่งออกเทคโนโลยี e-power ทั่วโลก
ออกแบบมาให้สวยงามกว้างขวางลองนั่งกันสักนิดนึงแล้วกันสำหรับรุ่นนี้ค่ะ
เราส่งออกนิสสันคิก e-power ไปกว่า 7 ประเทศ
Mitsubishi Xpander Cross นั่นเองโอ้โห
รวมถึงญี่ปุ่นและเม็กซิโก
กว้างกว่าขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะนั่งสบายเบาะรองรับสรีระของผู้ขับขี่ตามสไตล์ของทางมิตซูที่เขาบอกว่าเบาะของเขาสามารถสะท้อนความร้อนได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว
เราภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะบอกว่า นิสสันคิก e-power ผลิตโดยฝีมือคนไทย เพื่อลูกค้าชาวไทย
รวมไปถึงฟังก์ชันการใช้งานหน้าจอระบบสัมผัสมาตรวัดการขับขี่แบบ LCD 8 นิ้วปรับเปลี่ยนกราฟิกต่างๆได้ถึง 3 แบบเลยทีเดียวค่ะ
จาก feedback ของลูกค้านะคะที่ต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆและความพรีเมียมมากขึ้น นิสสันจึงได้ปรับเปลี่ยนวัสดุพวงมาลัย
มาดูกันที่นี่ค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆไฟในห้องโดยสารค่ะ
ให้สัมผัสนุ่ม หรูหรา และเพิ่ม
ที่บังแดดพร้อมกับกระจกในการมองเพื่อการแต่งหน้าแบบนี้ก็มีมาให้ด้วย
Wireless Charger เพื่อความสะดวกสบายให้กับลูกค้า
เพราะว่า
ไม่พลาด
นี่คือรถครอบครัวนะคะที่ต้องการตอบสนองความต้องการไลฟ์สไตล์ของคนที่มีครอบครัวหรือว่าต้องการรถคันที่จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ทุกการติดต่อตลอดการเดินทาง ช่วยยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น
แล้วก็นั่งได้เป็นรูปแบบของอเนกประสงค์
นิสสันคิก e-power ใหม่
เนื่องจากว่าโซนนี้ของทาง Mitsubishi ค่ะเป็นโซนของ Mitsubishi Lifestyle ค่ะทางด้านขวามือตรงนี้เห็นไหมคะ
ยังคงมี 4 รุ่นย่อยให้เลือกขับ ได้แก่รุ่น T รุ่น V รุ่น
เราจะมีโซนแคมปิ้งเหมาะสำหรับการใช้งานสำหรับท่านไหนที่บอกว่า
L และรุ่นสปอร์ต และมี Sport-Tech ที่เพิ่มความสปอร์ตพรีเมียมมากขึ้น
เวลาใช้รถสักหนึ่งคันจะต้องนำออกไปแคมปิ้งกับทุกคนภายในครอบครัวเพื่อใช้เวลาว่างกับทุกคนภายในครอบครัวของท่านให้เป็นประโยชน์แบบนี้ซึ่งทาง Mitsubishi ก็จัดโซนนี้มาให้กับทุกคนกันด้วยค่ะ
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ นิสสันเปิดตัวนิสสันเทอร่าสปอร์ตใหม่ ที่มาพร้อมกับโฉมใหม่ Stealth Grey พร้อม
และนี่คือข้อมูลของรถไฮไลท์รวมไปถึงสารจากผู้บริหารจากทาง Mitsubishi และที่สำคัญค่ะ
นิสสันเทอร่าสปอร์ตใหม่ยังมาพร้อมกับระบบความบันเทิงในระดับพรีเมียม
โซนต่างๆ ภายในบูธกิจกรรมของ Mitsubishi นะคะที่เปิดโอกาสให้ทุกท่านสามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ตลอดภายในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้อยากให้ทุกท่านตามตังโมเข้ามาที่นี่กันเยอะๆเลยนะคะ
จากรถ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงหรือเชื่อมต่อ Netflix ก็ทำได้อย่างสะดวกสบาย ทั้งหมดทุกอย่าง นิสสันเทอร่าสปอร์ตใหม่
และนี่คือบรรยากาศและความพิเศษภายในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าค่ายรถยนต์ต่างๆ รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์และอ c เซสซอรีนะคะ ก็มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าทางด้านยานยนต์ต่างๆ มาไว้ที่บูธของเขา ซึ่งแตงโมไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสในการเข้ามาเยี่ยมชมภายในงานมอเตอร์โชว์ปี 2023 ในครั้งนี้ค่ะ ที่นี่เลยค่ะ Impact Challenger เมืองทองธานี ซึ่งงานของเราจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมนี้ไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนั่นเองนะคะ รีบตามมาชมกันเยอะๆได้เลยค่ะ รวมไปถึงติดตามข่าวสารต่างๆของทาง AutovisionMag ของเราได้ทุกช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube รวมไปถึง TikTok และที่สำคัญคือเว็บไซต์ของ AutovisionMag นั่นเองค่ะ รู้เรื่องรถครบเรื่องเที่ยวที่เดียวที่ AutovisionMag ค่ะ